สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกยินดีต้อนรับนะคะ สู่ Channel Pink angel code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เหมือนเดิมเลยเราจะมาตรวจเช็คนะคะ ดวงรายเดือนก็คือในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2568 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เหมือนเดิมเลยนะคะที่เราจะสับไพ่แล้วก็เลือกไพ่ทั้งหมด 12 ใบ 12 ภพเรือน 12 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงนะคะจากวันเกิดของตัวเองก็คือจะเป็นช่วงวันที่ 17 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาค่ะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะที่รู้ลัคนาตัวเองแล้วอยากจะดูรูปแบบลัคนาก็สามารถดูได้นะคะ เอาที่เราสะดวกเอาที่เราสบายใจเลย แต่สิ่งที่ห้ามลืมนะคะ ถ้าเกิดฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกถูกอกถูกใจนะคะ แม่นยำตรงใจโดนใจก็กดติดตามกันไว้มีการอัปเดตคลิปตลอดนะคะ ส่วนคนที่ติดตามกันมาตลอดก็ขอบพระคุณจริงๆนะคะอ่ะมาดูไพ่กันสักหน่อยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 ย้ำกันก่อน การทำนายเนี่ยไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ รับฟังรับชมเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เตือนสติตัวเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะ สิ่งที่จะเปลี่ยนแล้วก็พลิกดวงชะตาเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือในเรื่องของความคิดและก็การกระทำนั่นเองค่ะ มาดูตั้งแต่ใบแรกก่อนเลย อ้าวถือว่าใบแรกสวยงาม แอบสปอย1ใบก่อนนะคะ ตำแหน่งตนุค่ะ ตัวตนความรู้สึกนึกคิด ต่อมาค่ะ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะ กำลังคิดจะทำอะไรหรือเปล่านะคะชาวลัคนาราศีพิจิกรู้สึกว่าอาจจะมีในเรื่องของความคาดหวังการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง หวดคำแรกนะคะไพ่ใบแรกขึ้นคำว่าปั้นดินเป็นดาวหมายเลขที่ 33 ค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยหมายถึงว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความคาดหวังนะคะ การทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือว่าเราอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยอยากจะเริ่มต้นหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ไม่ได้บอกว่ามันผิดหรือมันถูกนะ เดี๋ยวเราขยายไพ่อีกทีนึง แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของความตั้งใจ และที่พิเศษแล้วก็ดีไปกว่านั้นเนี่ยนะคะไพ่ใบนี้มันจะหมายถึงการค้นหาตัวตน ที่ผ่านมาเราอาจจะไม่รู้ว่าเราชอบอะไร หรือบางคนอาจจะรู้ว่าชอบอะไรถนัดอะไร แต่ไม่ได้ลุยไม่ได้โฟกัสเต็มที่ แต่ณตอนนี้ สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาสนับสนุนแล้วก็กำลังจะบอกเนี่ยมันมีในเรื่องของสายสัญญาณของพลังกายและพลังใจตอนนี้สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยฟังมากที่สุดอ่ะคุณไม่ได้ฟังคนอื่นไม่ได้ฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ใครแต่คุณกำลังเงียบแล้วก็ฟังเสียงหัวใจตัวเองว่าณตอนนี้หัวใจของคุณเองเนี่ยคุณต้องการอะไรทีนี้คุณรู้ว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยมันไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ทันทีทันใดแต่ไม่ว่าจะเป็นก้าวแรกหรือจะทีละครึ่งก้าวหรือใดๆก็แล้วแต่ทุกการกระทำของคุณทุกการตัดสินใจของคุณในเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะภาคภูมิใจแล้วก็มั่นใจตัวเองมากซึ่งในเรื่องของความมั่นใจหรือว่าในเรื่องของการที่เราตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักมันส่งผลดีโดยเฉพาะเรื่องงานค่ะ ใครที่ทำงานมาตลอดแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่กล้าเอาตัวเองออกมาจากแบบ safe zone สักทีหนึ่งนะคะยังคงทำงานเรื่อยๆแต่ว่าเดือนนี้ไม่รู้เป็นอะไรมันฮึกเหิมเหลือเกินนะหัวใจของเรามันมีความรู้สึกว่ามันอยากจะหางานมันอยากจะสู้มันอยากจะ fight หรือแม้แต่แบบทำงานมานานแล้วเราไม่เคยเรียกร้องอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่านะคะเราได้เรียกร้องหรือตัวเราเองเนี่ยต้องการในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเงินเดือนหรือการเรียกร้องความยุติธรรมอะไรบางอย่างให้กับตัวเองมันจะส่งผลดีนะไพ่ขึ้นมาคำว่าชัยชนะเอามองในเรื่องของ part ของการทำงานประจำก่อนนะการเปลี่ยนแปลงใดๆก็แล้วแต่การเรียกร้องใดๆก็แล้วแต่ส่งผลดีหรือบางคนเนี่ยรอในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดีหรือนะคะหรืออีกแล้วนะและหรือเยอะเหลือเกินเพราะมันดีหลายอย่างมันดีหลายทางอ่ะจะไปหางานใหม่ก็ได้งานตรงใจ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับเอื้ออำนวยให้คุณสำเร็จ เพราะว่าอะไร mindset ในเรื่องของหัวใจของคุณอ่ะคุณสู้ไงคุณสู้ไม่ถอยมันเลยกลายเป็นรางวัลของคุณที่สู้นอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันเป็นช่วงที่ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกมีความสุขหรือการ สนุกการ happy กับการลงสนามของการแข่งขันครั้งหนึ่งนะคะมันจะโดดเด่นเป็นพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการค้าขายนำเข้าส่งออกหรือบางคนอาจจะเป็นเซลล์เป็นฟรีแลนซ์ต่างๆนะการช่วงชิงการหางานหรือว่าการหาจังหวะดีๆให้กับตัวเองเนี่ยดีนะคะถึงแม้ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะไม่ได้มีในเรื่องของผู้ใหญ่ช่วยเหลืออันนี้ตำแหน่งสุภะนะเกี่ยวกับในเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่ได้ช่วยเหลือไม่ได้ support คุณแต่กลับกลายเป็นว่าเขาจะต้องหันมามองคุณเพราะว่าความเก่งแล้วก็การมีแบบวาทศิลป์หรือความสามารถของคุณคือคุณสู้ไม่ถอยอ่ะ บางคนอาจจะรู้สึกนะคะกดดันตัวเองเหนื่อยแต่ว่าคุณก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณสู้คุณทำไปเพื่ออะไรนะคะฉะนั้นเรื่องของการงานไม่ต้องกังวลแต่สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะก็คือในเรื่องของความ active คือช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยขยันขันแข็งแต่อาจจะต้องระมัดระวังหลังวันที่ 7 เป็นต้นไปถึงประมาณช่วงกลางเดือนนะคะไพ่ขึ้นมาอลิคำว่าดินพอกหางหมูแปลว่ามันมีแนวโน้มที่จะขี้เกียจนี่นะปิ๊งมาเตือนแล้วว่าห้ามขี้เกียจนะคะที่รักห้ามขี้เกียจเลยเพราะว่า ดูเอาไว้นะคะว่าทุกครั้งที่เราขี้เกียจนะเป้าหมายของเราหรือสิ่งที่เราอยากจะให้เป็นเนี่ยมันก็จะแบบขยับเวลาไปอีกฉะนั้นไม่ละ เดือนนี้ไพ่ขึ้นมาสนับสนุนอย่างนี้ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดนะคะทีนี้ผลลัพธ์ในเรื่องของการทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับเป็นช่วงที่มีบททดสอบเพราะตำแหน่งวินาศเนี่ยมันคำว่าน้ำลดตอผุดเวลาคุณ active คุณอยากจะเริ่มต้นคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงใดๆก็แล้วแต่คุณจะเห็นข้อผิดพลาดหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้นแต่สิ่งที่มันดีก็คือว่าข้อผิดพลาดใดๆก็แล้วแต่ที่มันทำให้คุณมองเห็นเนี่ยนับจากนี้ไปเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีกเพราะว่าคุณจะได้สะสางได้เคลียร์ในจุดนั้นนะคะรวมถึงในเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นซึ่งเป็นปัญหาแรกที่คุณจะแก้ไขก็คือในเรื่องของการเงินค่ะเพราะว่าตำแหน่งกดุมภะเนี่ยมี word คำก็คือคำว่าฝังกบแปลว่าอาจจะมีปัญหามีหนี้สินหรือว่าในเรื่องของการใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่มันไม่จำเป็นที่ผ่านมาคุณอาจจะละเลยคุณอาจจะไม่ได้สนใจอ่ะแต่ณเวลานี้เดือนนี้เวลานี้นะคะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องไตร่ตรองแล้วก็วางแผนมากขึ้นแล้วมันจะส่งผลยังไงเห็นไหม แค่แบบเอาง่ายๆดูว่าอะไรที่เราจ่ายเกินความจำเป็นดูว่าอะไรที่มันแบบนอกเหนือนะคะเกินจากแบบที่คุณสามารถที่จะเซฟจะประหยัดได้บางทีนะเราเหมือนกับใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายโดยเราไม่ได้มองนะคะว่าตัวเราเองเนี่ยใช้อะไรไปบ้างคือชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ใช้เงินเปลืองอยู่แล้วแต่บางครั้งอาจจะมีในเรื่องของจุดข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างที่อาจจะต้องทำให้เราต้องแก้ไขนะคะแล้วก็ในเรื่องของการที่จะเคลียร์หนี้บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องหนี้แล้วก็มีความรู้สึกอยากจะไปกู้โปะหนี้เป็นก้อนเดียวเคลียร์หนี้ให้มันจบหรือใดๆก็แล้วแต่มันจะเป็นไปตามนั้นนะมันจะได้นะคะถ้าเกิดช่วงนี้มีในเรื่องของเกณฑ์คดีความหรือว่าการที่จะต้องเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับการค้ำประกันการช่วยเหลือใครคุณจะผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้นะบางคนอาจจะรู้สึกอึดอัดใจคืออาจจะมีหนี้เยอะอาจจะมีภาระเยอะแล้วอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นแบบไหนยังไงต่อไปมันผ่านไปได้แน่นอนขอแค่แบบใจเราเนี่ยสู้เถอะถ้าเกิดสู้เนี่ยทุกอย่างมันก็ผ่านพ้นไปด้วยดีแน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของเพื่อน รู้สึกว่าไม่ค่อยคบเพื่อนอีกแล้ว <laughs> แมงป่องชอบอยู่คนเดียวนะคะคำว่าเพื่อนสังคมแวดล้อมคุณมีความรู้สึกว่าตัวคุณดิ้นรนด้วยตัวเองอ่ะฉะนั้นเพื่อนจะไม่ได้มีบทบาทในเรื่องของการตัดสินใจหรือการคิดเท่าไหร่นักนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้หมายความว่าคุณไม่คบใครแต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับการอยู่คนเดียวมากกว่านะคะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าจะมีเพื่อนหรือจะมีใครเข้ามาหาคุณเนี่ยคุณก็จะอยู่ใน part ลักษณะเหมือนเป็นที่ปรึกษาไม่ใช่ว่าเราไปปรึกษาเขาแต่เขาเนี่ยแหละมาปรึกษาเราแล้วก็ตัวคุณเนี่ยเป็น นักวางแผนถ้าเกิดเป็นเรื่องของคนอื่นนะคุณวางแผนเก่งคุณมองเห็นว่าคนนั้นจะต้องทำแบบนี้คนนี้จะต้องทำแบบนั้นแต่พอเป็นเรื่องของตัวคุณเองเนี่ยคุณจะไม่ค่อยเอาเรื่องของตัวเองหรือว่าปัญหาของตัวเองเนี่ยไปพูดหรือว่าไปสื่อสารกับใครนะสิ่งที่คุณทำได้ก็คือคุณพยายามที่จะยืนหยัดแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขด้วยตัวเองนะคะอันนี้มันเป็นจุดแข็งแล้วก็จุดดีนะคะส่วนในเรื่องของ power การพูดการเจรจาช่วงนี้ปิ๊งมองว่าดีถ้าเกิดใครที่เป็นนายหน้า หรือเป็นเซลล์นะคะเมื่อก่อนเราอาจจะรู้สึกแบบอ่อนๆเบาๆต้องไหลตามลูกค้าหรือต้องเอาใจคนที่เขามาพูดเจรจากับเราแต่ว่าตอนนี้มันเป็นตำแหน่งในเรื่องของการสื่อสารมันมี power เพิ่มมากขึ้นคำว่าราชามันจะหมายถึงตัวคุณเองเป็นคนที่กำหนดได้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะฉะนั้นการพูดการเจรจาโดดเด่นถ้าเกิดแบบบางคนเนี่ยในช่วงจังหวะนี้เราอยากจะพูดเราอยากจะสื่อสารเนาะหรือบางทีอาจจะมีในเรื่องของความคิดบางอย่างที่อยากจะมีการสัมภาษณ์งานการหางานใหม่อะไรแบบนี้นะคะก็ โอกาสดีจังหวะดีนะคะการพูดเนี่ยมันเป็นแบบ เหมือนกับ point หลักหรือว่าเป็นสิ่งที่ คนอื่นมองคุณอันดับแรกแล้วก็คุณก็ทำได้ดีนะคะฉะนั้นขอเคล็ดลับนิดนึงแล้วกันนะบอกนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะหางานใหม่หรือคนที่จะมีการดีลการเจรจาห้ามใส่เสื้อผ้าที่เป็นสีอ่อนๆให้เน้นไปในเรื่องของสีที่เป็นสีสดใส นะคะหรือว่าเป็นสีที่มันดูแบบเข้มนิดหนึ่งเอาประมาณนี้จะส่งผลดีนะคะส่วนตำแหน่งญาติพี่น้องส่งผลดีไม่มีอะไรนะคะบางคนถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการคาดหวังมรดกทรัพย์สินจากญาติพี่น้องหรือว่า คนในครอบครัวนะคะอาจจะมีในเรื่องของการคุยหรือว่ามีในเรื่องของการวางแผนตรงนี้เกิดขึ้นเช่นถ้าเกิดบางคนเนี่ยมีในเรื่องของมรดกทรัพย์สินหรือบางคนอาจจะเป็นนายหน้านะขายที่ให้กับญาติพี่น้องมีเกณฑ์ที่จะได้เงินตามนั้นนะคะนอกเหนือจากนี้ก็สิ่งที่จะได้ก็คือความสัมพันธ์ดูแล้วก็คือไม่ค่อยมีใครมาวุ่นวายอะไรกับเราเท่าไหร่นักนะคะอันนี้เป็นข้อดีส่วนอย่างที่2นะสิ่งที่ไพ่อธิบายเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของการที่จะทำอะไรใหม่ๆก็คือมีเกณฑ์ในเรื่องของการซื้อบ้านมีเกณฑ์ในเรื่องของการซื้ออุปกรณ์ชิ้นใหญ่ในบ้านเหมือนอารมณ์แบบพวกโซฟา ที่นอนหรือว่าอาจจะเป็น topper อะไรก็แล้วแต่แบบนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นผลชัดไม่ได้เป็นการแค่ซื้อ accessory เล็กๆชั่วคราวนะคะแต่ไม่มีอะไรซ่อมไม่มีอะไรที่ต้องสูญเสียแต่อาจจะแบบมีความรู้สึกว่ามันใช้มานานแล้วจนฉันมีความรู้สึกว่ามันอยากจะเปลี่ยนมันอยากจะแบบ โละของเก่าแล้วก็เอาของใหม่เข้ามาอะไรประมาณนั้นนะคะส่วนต่อมาค่ะตำแหน่งปุตตะค่ะ ไอเดียความคิดอะไรนะคะไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรจริงๆแล้วในช่วงนี้ถ้าเกิดเราคิดอยากจะเริ่มต้นอยากจะทำธุรกิจกับใครทำได้ทำกับคู่ของตัวเองได้ทำกับคนที่คุณรู้จักมานานได้ทำกับคนที่อายุมากกว่าได้นะคะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่มันมีคนพร้อมที่จะ สนับสนุนช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะคะนอกเหนือจากนี้จะได้ในเรื่องของการเดินทางด้วยถ้าเกิดใครมีความคาดหวังตั้งใจอยากจะไปเดินทางไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวพักผ่อนหรือการไปหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองรวมถึงการทำงานลุยโลดดีนะคะโอ้ยอะไรมันจะดีประมาณนี้นะคะ จากไพ่ใบนี้มันก็จะมองในเรื่องของความคิดด้วยนะ หมายเลข16มันเป็นโสรสมงคลนะคะจะหมายถึงในเรื่องของการมองอนาคตการเห็นสิ่งที่เราคาดหวังแล้วก็ตั้งใจขอขยายอีกใบหนึ่งแล้วกัน คำว่าครบวงจร คือตอนนี้มันเหมือนกับไอเดียมันพุ่ง เห็นไหมไอเดียมันพุ่งคำว่าครบวงจรคือคิดอยากจะทำอะไรเนี่ยมันดูแบบ มันเห็นลู่ทางอะแล้วก็ สิ่งที่จะทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีในเรื่องของโอกาสนะคะในเรื่องของความสำเร็จสูงด้วยอันนี้ก็คือไพ่จะเป็นตัวย้ำในเรื่องของความมั่นใจให้กับคุณว่าคุณทำสิ่งนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่โสดอยู่นำขึ้นให้รีบตัก <laughs> ถ้าเกิดแอบชอบใครแอบรักใครอยู่นะคะสารภาพรักหรือว่าจีบเขาอะจีบเขาแล้วจะจีบติดไหมจีบติดนะไพ่ใบนี้นะคะหมายถึงในเรื่องของการแบบสมหวังการใช้จังหวะแต่ถามว่ามีใครเข้ามาไหมอะมองว่าตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายลุยก่อนหรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แสดงสัญญาณอะไรบางอย่างว่าคุณสนใจใส่ใจเขาแล้วเขาคนนั้นเนี่ยแหละจะพุ่งเข้ามาหาคุณฉะนั้นคนโสดมีเกณฑ์ที่จะสละโสดนะคะส่วนคนที่มีคู่แต่งงานแล้วเป็นยังไงช่วงนี้ก็อาจจะเป็นสายบุญนะทำบุญอะไรด้วยกันเยอะแยะมากมายแล้วก็ ให้ระวังการมีปัญหาหรือการทะเลาะกันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินนะคะอำนาจเงินแปลว่ามันมีผลกับชีวิตคู่นะคะบางคนอาจจะเหมือนกับคบกันแล้วแบบมองอนาคตอะแต่เราเห็นว่าเอ้ยสถานะการเงินของเราไม่ค่อยดีอาจจะต้องมีการคุยมีการเคลียร์กันนิดหนึ่งนะคะ เลิกไหมไม่ได้เลิกแต่เพียงแต่ว่าต่างคนต่างพยายามที่จะหาช่องทางหาลู่ทางเอาเป็นว่าถ้าเกิดไปไหว้พระไปทำอะไรด้วยกันหรือว่าเป็นในเรื่องของการที่จะไปเสริมบุญด้วยกันมันดีทั้งนั้นนะคะไม่ได้แย่ส่วนคนที่มีคนคุยอยู่สถานะจะเป็นยังไงทิศทางแนวโน้มดีขึ้นนะคะคำว่าคำโผรู้สึกว่าคนรอบข้างเขาก็ค่อนข้างที่จะแฮปปี้นะกับการที่คุณมีคนนี้รวมถึงคนนั้นเขาก็เริ่มที่จะเปิดเผยให้คุณเนี่ยรู้จักกับคนในครอบครัวหรือคนรอบข้างของเขานะคะเก็บเดือนร้อยดาวความสัมพันธ์อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นพัฒนาไปในเชิงบวกแล้วก็มีโอกาสที่จะได้คบหากันแบบจริงจังนะคะแต่ว่ามันเป็นค่อยเป็นค่อยไปตามสเต็ปปิ๊งมองว่าแบบนี้กำลังสวย ส่วนสิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพอ้วน ขาดอิสรภาพแบบมีความอึดอัดฉะนั้นถ้าเกิดจะให้แบบทายง่ายๆเลยมันก็น้ำหนักขึ้นแน่นอนนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการนอนน้อยพักผ่อนน้อยนะบางคนเนี่ยถ้าเกิดอยากจะลดน้ำหนักอยากจะผอมแต่ว่านอนดึกนอนไม่เป็นเวลาอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่ามันก็ไม่ได้ช่วยตรงนั้นนะคะก็อาจจะต้องปรับต้องแก้ไขนิดนึงนะคะส่วนนะคะในเรื่องของการทำบุญเสริมค่ะในเดือนนี้มาดูซิ ทำบุญเสริมเสื้อผ้ามือสองนะคะคำว่าปะแก้แก้ไขเสื้อผ้ามือสองค่ะแล้วก็เป็นเน้นไปในเรื่องของการบริจาคค่ะจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้อย่างน้อยคือบริจาคเกือบทุกวันน่ะ จากขนาดปิ๊งเองปิ๊งยังทำเลยนะทำวันละ9บาท9บาทไม่ต้องคิดมากก็ถือว่าเป็นการแก้เคสเสริมดวงนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะตำแหน่งสุดท้ายโชคลาภค่ะตำแหน่งลาภะมีโชคลาภไหมมีโชคลาภนะคะชายนะเพศชายที่ไม่รู้จักคนแปลกหน้าจะนำโชคมาให้นะคะส่วนเลขหน้าไพ่มาดูกันนิดนึงเดี๋ยวปิ๊งสุ่มให้นะ สัก2ใบแล้วเลขหน้าไพ่มีเลขอะไร76กับ83อ่ะเดี๋ยวขอซูมให้นิดหนึ่งนะคะตามนี้เลยนะคะ76กับ83ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกส่วนใครที่ฟังคลิปนี้แล้วถูกอกถูกใจอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะง่ายๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ